ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้คิดมาก
ผมขับรถกลับไปบ้านเดี๋ยวเอามาให้พี่มีอีก
อันนี้แท้ พ่อเอีย
ครับพี่
พ่อเอียบันดาล
ไม่ผิดหวังจริง ผมไม่ด่าพี่
มันดูทุกคืน
ดูทุกคืน
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ดีอันนี้เก๊
จะได้รู้พี่
อันนี้เก๊แยกไว้เดี๋ยวพี่แยกให้อันนี้เก๊ เช็คฟรีอยู่แล้วที่นี่ไม่ได้มีค่าเสียหายอะไรครับ
พี่ใจบุญกุศลมาก
ไม่หรอกพี่จริงๆผมก็เป็นคนธรรมดาแหละ แต่คราวนี้เราอาศัยแค่ว่าเราทำงานในทางของเราเท่านั้นเอง
ยิ่งแบบน้อง
ติดตามตลอด
น้องคนนั้น
ไอ้ตัวเล็กเด็กนักเรียนนะพี่ชอบครับ
คนเฒ่าคนแก่
ผมไม่ได้หยิบมาพี่
อะไรอย่างเงี้ยให้ถ่ายรูป
ดูให้ดูให้ดูให้ไม่เป็นไร ไม่รอ แต่ดีไม่เป็นไรหรอกดูให้พวกนี้พี่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายครับ แวะมาได้เลยมาที่ร้านที่อยู่ทุกวันแหละแต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกก็ส่งรูปครับ
ไม่แต่
อย่างนี้วัดพับแท้อยู่แล้วครับ
แท้ประมาณราคา
หลักร้อยครับหลักร้อย
หลักร้อย
ถ้าสวยๆ1,000 กว่าบาท อันนี้มันไม่มีผิวแล้วผิวมันร่อนเห็นไหม
ครับพี่
ผิวมันร่อนพวกนี้ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะไปปลาย
ครับพี่
นี่เรียกวัดพับวัดพับพาชัยปี17ละเอียดเยอะ
อันนี้แท้แต่ไม่รู้บล็อกไหน
น่าจะเป็นบล็อกหน้าเด๋อ
หลักถูก
ได้
เขาไม่เช็คเฉย
มาเยอะพี่
มาเป็นกล่องเลยทีนี้
นี่อะไรเปลวเทียน
เปลวเทียนอาบาก้าไม่ดีห่างเยอะ นะลองดู เผื่อเป็นไปได้เนี่ยเฉพาะชุดนี้แท้หมดเลยเนี่ย แท้หมด
แท้เนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย คือพี่ต้องบอกว่าถ้าเราจะขายอ่ะขายได้นะพี่ก็ยินดีที่จะซื้อแต่มันไม่แพง คือถ้าเรามาไกลมีค่ารถกลับให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า สำหรับพี่เนี่ยพระพวกนี้มันไม่ได้เล่นแต่ว่าซื้อได้เป็นพระแท้ คราวนี้ถ้าเกิดมุมพี่อ่ะถ้าเราเก็บไว้ใช้ได้ก็ดี แค่นั้นเองถ้าขายก็เป็นไม่แพงมาก
บางทีคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านก็ฝาก
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยของผมก็ตายพี่เนี่ย
ครับ
ออกจากทองแล้วเนี่ยผมโต
พ่อตาเหรอไม่ดีไม่ดี
ผมโตปกโพอ่ะ
ต้องบอกเขา
ก็นี่ มีสององค์พี่
ไม่ดี
ไม่ดี
ห่างเยอะ
มีเป็นกุลุเลยพี่
คืออย่างนี้บางทีบางครั้งเนี่ยคนแก่เมื่อก่อนเขาเก็บพระเนี่ย เขาจะไม่ค่อยคิดหรอกว่าแท้เก๊คือให้มากูก็เก็บอย่างเงี้ยไม่ดีครับห่างห่างห่าง
ห่างนะ
ห่างจากตัวจริงเยอะครับ
ต้องบอก
ปัญหานี้คือกล้องไข่ สายดำ
ต้องบอกเราต้องบอก
สบาย
เราจะได้สบายใจ
ครับอันนี้ผมเช็คให้แล้วแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดจะซื้อผมว่าซื้ออยู่700แต่เพราะว่ามันเป็นพระที่มันจะบอกอย่างนี้ว่าพระเนี่ยมันมีราคาที่ไม่แพงถ้าเก็บไว้ใช้ได้แต่ถ้าเกิดจะขายพี่ก็ยินดีที่จะซื้อ
ครับพี่
ครับผม
เนี่ยอันนี้แหละพี่
เก่งอันนี้
นี่ยังห่างไกล
ห่างห่างห่างครับ
ก็ปล่อยให้คนเฒ่าคนแก่เขาไปเขาจะได้มีกำลังใจ
ครับอย่างน้อยๆมาแล้วก็ยังได้ค่ารถกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ค่ารถกลับ
นี่นะพี่มันเดินกลับมาเดินเล่นก็มาเช็คด้วย
ได้มาเลยพี่เช็คให้อยู่แล้วไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วลูก
ครับพี่
คือพี่ก็ช่วยทุกคน อันนี้คือแบบตั้งใจอยากมา
อันนี้แท้จะสึกหรือเปล่าพี่หรือว่าไง
ไม่ครับไม่แท้เลย
ไม่แท้
คือบางร้านอาจจะไม่ได้ซื้อครับพวกนี้ไงแต่พี่ซื้อไว้ให้แหละ1 2 3 4
แต่บางคนเขาก็
6 7คือมันเป็นพระแท้อ่ะเดี๋ยว
ชอบเขาถึง อุ้ยขอบคุณ
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เอาให้
ถือว่าเป็นพระแท้เฉยๆครับ
ตาเขา
ใช่พวกนี้ซื้อไว้บางทีขายไม่ได้หรอกพี่จะขายเป็นพระหลักครับส่วนใหญ่
ครับ
แต่พระย่อยเนี่ยที่คนเขามาหาเราแล้วเนี่ยอันนี้เก็บก่อนลูก
เก็บไว้ที่รัก
เก๊นะเก๊นะ
นี่เก๊ครับพี่
เก๊อันนี้อันนึง ละลายเก๊
ฮะ
อะไรหลวงพ่อพรหม
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดแท้ก็ซื้อหลักพันไปปลายถึงต้น
บางคนก็มั่นใจจนหนูตื่นเต้นไปหมดเลย
อย่าไปมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าพระเนี่ยถ้าจะมั่นใจก็คือต่อเมื่อคุณรับตังค์แล้ว
ใช่
ถ้ายังไม่รับตังค์ก็ถือว่ายังโดนอยู่ช่างมัน
ใช
ค่รับพี่
ครับยินดีครับน้องชายเดินทาง
หลวงพี่ มี
มาจากไหนนะ
ปลาจีนบุรี
ปราจีนบุรีขอบคุณมาก
สามคนอุ้ย
ถือว่าฝากไว้ในช่องฟิต